พอเข้ารูนี้ปุ๊บช่วงนี้มัน
อย่างนี้เวลาเวลาฝนตกเวลาอะไรก็ขุ่น
ถ้าถ้าถ้ามันไม่ คือตอนนี้มันขุ่นเพราะอะไร มันขุ่นเพราะเพราะคนลงไปเหยียบไปย่ำหรือมันถมแรกๆอ่ะ คือต่อไปอ่ะมันก็จะเป็นคล้ายๆกับน้ำใต้ดินเนี่ยนะ มันก็จะมันก็ถึงมันซึมเข้ามันก็จะเป็นซึมเข้าแบบ เวลาฝนตกอ่ะมันก็จะซึมเข้าอยู่ แต่มันก็จะซึมเข้าแบบใสๆเข้าไปอย่างเงี้ยเป็นใสๆคือตอนนี้มันเป็นขุ่นอยู่
ครับ
มันจะไม่ขุ่นตลอด
อันนี้ก็เหมือนกับ มันเพิ่งซ่อมใหม่ๆแล้ว
ใช่
ก็ตกตะกอนตก
เนี่ยมันก็จะซึมซึมตอนที่มันขุ่นๆนี่แหละเพราะว่าตอนมันไปเหยียบไปย่ำถมขี้โคลนที่อะไรลงไปมันก็จะเป็นน้ำ มันยังไม่ผ่านการกรองพูดง่ายๆ อ๋อไม่ผ่านการกรองถ้ามันฝนตกมาก็จะซึมเข้าเข้า